สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออแนวคิดจากข้อเขียนชิ้นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ ว่าด้วยเรื่องคน ห้า ประเภทที่แบบว่า พออยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ยอาจจะกระทบพลังชีวิตเรา สุขภาวะเราได้เลย โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแหล่งข้อมูลเขาชี้ว่าคนบางกลุ่มเนี่ยเอ่อเหมือนเป็นตัวดูดพลังงานเลยว่างั้นเถอะครับ
อ๋อค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย ก็เพื่อให้เราเข้าใจลักษณะคนเหล่านี้มากขึ้นใช่ไหมคะ จะได้แบบเท่าทัน แล้วก็อาจจะเลือกได้ว่า เออ จะวางระยะห่างยังไงเพื่อดูแลใจเราเอง
ใช่เลยครับ คือเหมือนเป็นการตระหนักรู้ว่าคนรอบข้างเราเนี่ยเขาส่งผลกับเรายังไงบ้าง
ค่ะสำคัญมากเลยนะคะเรื่องนี้ เพราะว่าการเลือกคบคนเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องสังคมอย่างเดียว แต่มันคือการดูแลตัวเองแบบหนึ่งเลยนะ แบบเชิงรุกด้วยอ่ะ
อืม ครับ น่าสนใจ งั้นเรามาเริ่มที่ประเภทแรกเลยไหมครับ ที่ข้อเขียนนี้พูดถึง คนที่พูดแต่ปัญหา แต่ไม่เคยคิดหาทางออก อันนี้เขาบอกว่าคนกลุ่มนี้เหมือนแค่อยากได้คนร่วมดิ่ง ร่วมรู้สึกแย่ไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ คือสิ่งที่ข้อเขียนเขาเน้นย้ำแล้วก็น่าคิดตามนะคะ ก็คือผลกระทบด้านพลังงาน มันไม่ใช่แค่การฟังเฉยๆนะคะ แต่มันเหมือนเราต้องเข้าไปแบกรับอารมณ์ลบๆ ความรู้สึกแบบหาทางออกไม่ได้ ซ้ำไปซ้ำมา
อือหือ ฟังแล้วเหนื่อยเลยครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนติดอยู่ในวังวนนะคะ คือดึงพลังใจเราไปเยอะมาก ทำให้เรารู้สึกอ่อนล้าไปเปล่าๆแทนที่จะช่วยกันหาทางแก้ กลับกลายเป็นการเทพลังงานลบใส่เราซะงั้น
ครับผม แล้วประเภทที่สองล่ะครับ คนที่อิจฉาความสำเร็จของคนอื่น อันนี้ผมว่ามันซับซ้อนขึ้นนะ คือแหล่งข้อมูลเขาบอกว่า ปากอาจจะยินดีด้วย แต่แบบแววตาท่าทางมันฟ้องว่าข้างในนี่ร้อนเป็นไฟเลย แล้วพออยู่ใกล้ๆก็อาจจะทำให้เรารู้สึกผิด หรือต้องแบบลดความสำเร็จตัวเองลงเพื่อให้เขาสบายใจอย่างนี้แหละครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วผลกระทบตรงนี้นะคะ ข้อเขียนชี้ว่ามันลึกกว่าแค่ความอึดอัดอีก มันเป็นการบ่อนทำลายความรู้สึกภูมิใจในตัวเองของเรา หรือ self worth นะคะ ซึ่งมันสำคัญมากนะสำหรับการที่เราจะพัฒนาตัวเองต่อไป
อืม
เพราะเรารู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่ตัวเองทำได้สำเร็จ การจะก้าวต่อไปข้างหน้ามันก็ยากขึ้นเยอะเลยค่ะ
โห ประเด็นเรื่องบั่นทอนความภูมิใจนี่น่ากลัวจริง ๆ ครับ งั้นต่อไปเลยนะครับ ประเภทที่ สาม คนที่ชอบพูดแต่เรื่องคนอื่นในแง่ลบ หรือพูดง่ายๆก็คือพวกขี้นินทา ซึ่งข้อเขียนเขาก็ตั้งข้อสังเกตได้น่าสนใจว่า คนที่นินทาคนอื่นให้เราฟังเนี่ยเออพอเราไม่อยู่เขาก็น่าจะนินทาเราเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ อันนี้กระทบเรื่องความไว้ใจเต็มๆเลย แต่ข้อเขียนเขายังชี้อีกมุมหนึ่งด้วยนะคะ ว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานสมอง พลังงานความคิดเรามากๆ การที่เราต้องไปโฟกัสเรื่องคนอื่นในทางที่ไม่สร้างสรรค์เนี่ย มันดึงเวลาดึงสมาธิเราไปจากสิ่งที่ควรจะทำจริง ๆ เช่น พัฒนาตัวเองหรือเป้าหมายชีวิตเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงด้วยครับ เสียเวลาเสียพลังงานไปเปล่าๆเลย ต่อกันที่ประเภทที่ สี่ นะครับ คนที่เก่งแต่หาเหตุผลแต่ไม่เคยลงมือทำ ข้อเขียนบอกว่าคนกลุ่มนี้จะมีคำอธิบายตลอดเวลาว่าทำไมถึงล้มเหลวทำไมถึงยังไม่ทำ แล้วการอยู่ใกล้คนแบบนี้มันส่งผลเสียกับเรายังไงบ้างครับ
อันตรายที่มันซ่อนอยู่ลึกๆเลยนะคะ ที่ข้อเขียนเน้นมากๆ คือ การซึมซับทัศนคติโดยไม่รู้ตัวค่ะ คือพอเราได้ยินเหตุผลของการไม่ลงมือทำซ้ำๆบ่อยๆเข้าเนี่ย เราอาจจะเริ่มมองว่า เออ การผัดวันประกันพรุ่ง การมีข้ออ้าง มันเป็นเรื่องปกติไปซะแล้ว
อ๋อ
ค่ะ ทัศนคติแบบเดี๋ยวค่อยทำหรือทำไม่ได้หรอก เพราะว่าอะไรแบบนี้มันอาจจะค่อยๆเข้ามาในหัวเราจนกลายเป็นนิสัยไปได้เลยค่ะ
ฟังดูเหมือนไวรัสทางความคิดเลยนะครับเนี่ย มาถึงประเภทสุดท้ายครับ คนที่อยู่ใกล้แล้วทำให้เรารู้สึกด้อยค่า อันเนี้ยข้อเขียนบอกว่าอาจจะไม่ได้มาแบบด่าทอตรงๆนะ แต่อาจจะเป็นบรรยากาศหรือการกระทำบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่ดีพออยู่ลึกๆข้างใน
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ ข้อเขียนเขาอธิบายว่าความรู้สึกด้อยค่าเนี่ย มันมักจะถูกสร้างขึ้นมาแบบเนียนๆ เช่น การเปรียบเทียบแบบอ้อมๆ การยกตนข่มท่านแบบไม่โจ่งแจ้ง หรือแม้แต่คำชมที่แบบแฝงในตำหนิ backhanded compliments อะค่ะ
อ๋อ ครับครับ
สิ่งเล็กๆ น้อยๆ พวกเนี้ยแหละค่ะ ที่มันค่อยๆ กัดเซาะความมั่นใจ เราทำให้เราไม่กล้าแสดงศักยภาพ หรือเริ่มตั้งคำถามกับคุณค่าในตัวเอง ซึ่งมันเป็นอุปสรรคใหญ่มากเลยนะคะ ต่อการเติบโต
ครับ สรุปแล้วจากข้อเขียนที่เราคุยกันวันนี้ ก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับสำหรับบุคคล ห้า ประเภทที่การอยู่ใกล้ ๆ หรือใช้เวลาด้วยมาก ๆ เนี่ย อาจจะส่งผลลบต่อพลังงาน และก็เส้นทางการเติบโตของเราได้
ใช่ค่ะ แก่นสำคัญเลยที่ข้อเขียนนี้พยายามจะสื่อ คือการที่เราต้องตระหนักถึงคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็เห็นความสำคัญของการดูแลใจเรา การตัดสินใจที่จะแบบสร้างระยะห่างออกมาเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราเกลียดเขานะคะ แต่เป็นการยอมรับความจริงว่า เออ ความสัมพันธ์แบบนั้นมันอาจจะไม่ส่งเสริมเรา หรืออาจจะกำลังบั่นทอนเราอยู่ ซึ่งการเลือกถอยออกมาเนี่ยก็คือการรักตัวเองให้เกียรติตัวเองแบบหนึ่งอย่างที่ผู้เขียนเขาสรุปไว้ตอนท้ายเลยค่ะ
เป็นมุมมองที่ดีมาก ๆ เลยครับทำให้เห็นว่าการดูแลตัวเองนี่สำคัญจริง ๆ สุดท้ายนี้ผมว่ามันก็น่าคิดต่อนะครับว่า โอเค เรารู้แล้วว่าควรจะเลี่ยงพลังงานลบยังไงคำถามถัดไปก็น่าจะเป็น แล้วเราจะสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่มันช่วยเติมพลังให้เรา สนับสนุนให้เราเติบโตจริง ๆ เนี่ย ได้ด้วยวิธีไหนบ้าง อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ให้เราไปขบคิดกันต่อได้ดีทีเดียวครับ